ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตามสูตรนะครับตามสูตรแล้วก็ตามสัญญาที่ผมได้บอกว่าผมจะเอาสูตรที่สามมาลงให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ทำไมจะต้องมีสูตรที่สาม เอาเป็นว่าสูตรที่สามเนี่ย ผมดูแล้วนะครับว่าทิศทางของเขาเนี่ย คาดว่าน่าจะเดิน เดินดีพอสมควรนะครับเดินดีพอสมควร แล้วพอเราได้สูตรที่สามนะครับเราก็เอาไป เปรียบเทียบกับสูตรหนึ่งและสูตรสองของค่าหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ การเปรียบเปรียบเทียบสูตร พวกนี้นะครับก็คือเราจะหาเลขที่ชนกัน เลขที่ชนกันเป็นตัวเด่นนะครับเลขที่ชนกันเป็นตัวเด่นทั้งสามสูตรเลยนะครับทั้งสามสูตรไม่ว่าจะเป็นสูตรหลักสิบสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง แล้วก็สูตรนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรที่สาม มันจะมีตัวเด่นสุดนะครับแล้วก็ตัวรอง ถามว่าทำไมต้องมีตัวรองนะครับเพื่อเป็นการกันสูตรนะครับกันความผิดพลาด แต่สำหรับ <coughs> สูตรนี้นะครับเพื่อนๆคือ เอาไว้เป็นแนวทางดีกว่านะครับเอาไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวผมก็จะมีการชนสูตรให้เพื่อนๆดูแหละครับทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองและสูตรสาม แล้วมาดูกันว่า ตัวเด่นสุดนะครับแล้วก็ตัวที่เราจะต้อง กันไว้นะครับกันไว้ว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะครับในงวดงวดถัดไปนะครับเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ <coughs> ผมบอกแล้วว่า สูตรของผมเนี่ยผมจะใช้รางวัลที่หนึ่ง หรืออาจจะมีสองตัวล่าง มาทำการคิดเป็นสูตรนะครับซึ่งผมจะไม่ใช้รางวัลอื่น วิธีการคำนวณนะครับเพื่อนๆสูตรนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบาย แบบไม่ยาวเกินนะครับไม่ยาวเกิน คือผมจะ สูตรนี้ผมเริ่มทำตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับสิบเจ็ดเดือนหนึ่งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าสูตรนี้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพื่อนๆลองทำย้อนกลับไปได้นะครับทำย้อนกลับไปดูในในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับลองดูซิว่า สูตรนี้เขาเดินมายังไงนะครับเดินมาตั้งแต่เดือนไหน เรามาดูนะครับวิธีการคำนวณ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับงวดแรก <coughs> เลขที่ออกนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ด เพื่อนๆใช้หลักแสนครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักแสนหลักหมื่นมาบวกกันนะครับบวกกัน อันนี้คือหลักสิบนะครับ <coughs> แสนหมื่นมาบวกกันเพื่อหาค่าของหลักสิบนะครับในงวดถัดไป ส่วนสิบหน่วย บวกกันเพื่อหาค่าหลักหน่วยในงวดถัดไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับแสนคือหนึ่งนะครับ หมื่นคือสี่ หนึ่งกับสี่บวกกันเท่ากับห้า ห้านับถอยหลังนะครับสี่แล้วก็นับเพิ่มไปครับหก เจ็ด เห็นไหมครับจะได้หลักสิบในงวดถัดไปก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนหลักหน่วยนะครับ <coughs> หลักหน่วย เราใช้หลักสิบและหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกันคือห้าบวกกับเจ็ด เห็นไหมครับเท่ากับสองนะครับเราดึงมาเลยเป็นสองเป็นตัวแรกเลยนะครับตั้งไว้ตัวแรกเลย เหมือนเดิมครับสองบวกอะไรเท่ากับสิบ ก็คือแปด แปดนับต่อเลยครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง จะได้ทั้งหมดห้าตำแหน่งนะครับสำหรับหลักหน่วย ถ้าเรามาจับเป็นสองตัวบนแล้วเนี่ย มันจะได้ทั้งหมดยี่สิบคู่นะครับสี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบคู่นะครับจะเป็นชุดสองตัวบน ซึ่งตำแหน่งหลักสิบและหลักหน่วยที่ผมคำนวณนี้ครับเพื่อนๆผมบอกแล้วว่าทุกตำแหน่งจะต้องเป๊ะนะครับทุกตำแหน่งจะต้องเป๊ะสลับไม่ได้นะครับสลับไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเลขมันออกสลับเนี่ยผมถือว่า มันผิดนะครับผมถือว่ามันผิดเพราะผมระบุตำแหน่งแล้วนะครับว่า ชุดนี้จะต้องมาในหลักสิบ ชุดนี้จะต้องมาในหลักหน่วย <coughs> เรามาจับคู่กันนะครับจับคู่กันได้เป็น สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็เจ็ด หนึ่ง เพื่อนๆคงจับคู่กันเป็นนะครับ แล้วพอผลรางวัลออกนะครับ <coughs> เจ็ดสอง มันก็มีนะครับเจ็ดสอง พองวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่ง เดือนสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบออกเจ็ดสองใช่ไหมครับเจ็ดสอง เราก็ใช้งวดนี้คิดในงวดถัดไปเลยครับงวดถัดไป ศูนย์บวกห้า เท่ากับห้า นับถอยหลังไปคือสี่นับเพิ่มไปคือหก เจ็ด เจ็ดบวกสอง หลักสิบและหลักหลักหน่วยมาบวกกันนะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือหนึ่งนับต่อก็คือสอง สาม สี่ จับคู่กันก่อนครับ พอผลที่มันออกนะครับมันออกหนึ่งหกแต่ของเรามีหกหนึ่ง ผมถือว่าผิดนะครับผมไม่เอาเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมระบุตำแหน่งนะครับเพื่อนๆระบุตำแหน่งเลยว่า เลขตัวนี้จะต้องมาในหลักสิบเลขตัวนี้จะต้องมาในหลักหน่วย พอผลออกหกหนึ่งอันนี้มันผิดนะครับผิดไปเลย พองวดประจำวันที่สิบหก เดือนสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ เลขที่ออกคือสอง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เราไปคิดใหม่เลยครับคิดต่อในงวดถัดไปเลยคือสองบวกสองแสนบวกหมื่น เท่ากับสี่ ถอยหลังครับสาม นับเพิ่มครับห้าแล้วก็หก หลักสิบนะครับสาม สี่ ห้า หก ส่วนหลักหน่วย สิบบวกหน่วยหนึ่งบวกหก เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือสามนับต่อเลยครับสี่ ห้า หก จับคู่กันก่อนเลยครับสาม เจ็ด สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้าและห้า หก หก แล้วก็หก เจ็ด หก สาม หก สี่ หก ห้าแล้วก็หก หก ผลรางวัลออกนะครับ ห้า สาม มานะครับมา <coughs> ต่อเลยครับ วันที่หนึ่งเดือนสามนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเลขที่ออกคือ เก้า เจ็ด แปด สี่ ห้า สาม ห้า สาม ของเราใช่ไหมครับห้า สามก็มาแบบตรงๆนะครับมาแบบตรงๆคิดงวดต่อเลยครับคิดงวดต่อไปก็คือเก้าบวกเจ็ดแสนบวกหมื่นเท่ากับสิบหก ก็คือหก หกนับถอยหลังครับห้า นับเพิ่มครับเจ็ด แปด ต่อมานะครับห้าบวกสาม สิบบวกหน่วยห้าบวกสามเท่ากับแปด ตั้งไว้ตัวแรกนะครับตั้งไว้ตัวแรก แปดบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือสอง นับต่อครับสาม สี่ ห้าจับคู่กันก่อนเลยครับห้า แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก แปด หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด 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 สอง แปด สาม แปด สี่และแปด ห้าทั้งหมดยี่สิบคู่นะครับถ้าจับเป็นสองตัวบนแล้ว ถ้าหากว่ามันได้เป็นสองตัวบนนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆไปเอาสูตรค่า x ที่ผม ได้ลงไว้แล้วนะครับมาดูซิว่าเออคู่ตัวไหนที่มันมีและความน่าจะเป็นที่มันจะต้องอยู่ในระบุตำแหน่งของสิบและก็หน่วย เพื่อนๆก็วงด้วยปากกาแดงเลยนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้างมันก็จะเป็นการลดจำนวนตัว ที่เราจับคู่ไว้ได้พอสมควรนะครับได้พอสมควร <coughs> พอเราจับคู่กันเสร็จแล้วนะครับ เลขที่ออกหกสามนะครับหกสาม ต่อเลยครับงวดประจำวันที่สิบ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เลขที่ออกคือ สอง เจ็ด สาม แปด หก สาม เรามาคิดคำนวณต่อเลยครับ คิดไปเลยคือ สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า นะครับ นับถอยคือ แปด นับเพิ่มคือ ศูนย์ และ หนึ่ง นี่เด่นในหลักสิบแล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับ สาม หก มาบวกกันเท่ากับ เก้า เก้า บวกอะไรเท่ากับ สิบ ก็คือ หนึ่ง นับต่อนะครับ สอง สาม สี่ พอเรามาจับคู่กันแล้วนะครับ ผลที่ออก แปด ห้า หลักหน่วยของเราไม่มีเลขห้านะครับ หลักหน่วยของเราไม่มีเลขห้า แต่มีแปดในหลักสิบ แต่ถ้าเกิดเราเอาทั้งสามสูตรมาชนนะครับสามสูตรมาชนกันแปด ห้ามีนะครับเพื่อนๆแปด ห้ามี ตั้งแต่วันที่ หนึ่งเดือนสองเลยนะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า สาม หก สาม แปด ห้า ถูกหมดนะครับถูกหมดนะครับถูกมาเลย ถูกมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับสองตัวบนเนี่ย <coughs> พอวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเลขที่ออก สาม เก้า สอง เจ็ด แปด ห้าแล้วนะครับเราพอเราคำนวณเสร็จ หลักสิบ เราได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หลักหน่วยเราได้สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ซึ่งถ้าเราเอาสูตรทั้งสามสูตรมาชนกันนะครับ สูตรทั้งสามสูตรมาชนกันมันไม่มีนะครับ สองเก้ามันไม่มีนะครับสูตรทั้งสามสูตรมันไม่มีสองเก้ามันจะมีมันจะมี มันจะมีเก้าสามนะครับมันจะมีเก้าสามซึ่ง ชุดนี้ผิดนะครับแต่สำหรับสูตรนี้มันเข้านะครับสูตรนี้มันเข้าคือสองเก้า สองเก้ามันเข้านะครับแต่ถ้าเกิดเอา สองสูตรที่ผมทำให้ชนมันมันไม่มีนะครับมันจะมีเก้าสาม แล้วถ้าเกิดเอาสามสูตรมาชนกันมันก็ไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับสูตรทุกสูตรผมบอกแล้วว่าถ้าหากมันผิดหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยเราก็ให้โอกาสเขานะครับให้โอกาสถ้าผิดถึงสามครั้งเนี่ยผมจะยกเลิก เรามาดูสิครับทิศทางของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่เอาไปใช้ของวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ จากงวดวันที่สิบหกเดือนสี่นะครับเลขที่ออกก็คือแปด หนึ่ง หก เจ็ด สอง เก้า เพื่อนๆนำหลักแสนและหลักหมื่นมาบวกกันเลยครับแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าลดไปก็คือแปดเพิ่มไปก็คือศูนย์ หนึ่ง ต่อมานะครับสองบวกเก้า สิบบวกหน่วยสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกอะไรเท่ากับสิบก็คือเก้า เก้านับต่อครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่งไม่ได้แล้วนะครับเพราะหนึ่งมีอยู่แล้วก็จะกลายเป็นว่าเลขสอง แล้วก็เลขสาม จับคู่กันก่อนเลยครับแปด หนึ่ง แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม เพื่อนๆจับคู่กันเป็นนะครับ เพื่อนๆจับคู่กันเป็นนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับว่าสูตร เก่าที่ผมสูตร สิบ หน่วยสูตรใหม่แล้วกันนะครับที่เพิ่งลงให้ดูเนี่ย แต่จริงๆมันเป็นการดูทิศทางของตัวเลขของผมมากกว่านะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับว่าสูตรนี้มันจะมาหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าถ้าผมเอาสูตรทั้งสามสูตรมาชนกันเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ สำหรับ สูตรเก่าดูทิศทางนะครับผมเรียกว่าสูตรเก่าดูทิศทางนะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในสูตรสามสูตรชนกันนะครับขอบคุณครับ